สวัสดี ชาว ไทยทุกๆคนนะครับ หรือคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ วันนี้ก็อยู่กับผม March Gamer ที วี เช่นเคย วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกากๆเกมหนึ่ง ซึ่งอยู่ในคอมผมมาสนแสนนาน เป็นเกมที่ มันเป็นเกมที่มันง่าย โคตรโคตรเลยครับ ซึ่งเป็นเกมไพ่นั่นเอง ไพ่ spider หรือไพ่แมงมุมนั่นเอง ซึ่งมันจะมีโหมดให้เลือก อันนี้มันจะเป็นโหมดง่ายบนกลาง อันนี้ easy มันจะยากโคตรๆ ผมแบบง่ายแล้วกัน ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนี้ อ่ะ นะครับ จะมีไพ่ข้างบน นี่ ให้เราเรียงตามลำดับไปเลย นี่นะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ โอเค กดต่อไป โอ้โห กดต่อไป เออ ไม่ใช่ละ เออ ไม่ใช่ โอเคครับ เอาเก้ากับแปด อ่า เอาเจ็ดลงมา เออ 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 เออ
พี่คริสยังเจ็บอยู่หรือเปล่าเจ็บไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
โอเคครับ
พี่ผ่องเห็นกับตาเหรอคะ ว่าหลานขวัญ ไปรังแกยายลิสก่อน ที่เธอพูดแบบนี้เธอเข้าข้างยายขวัญใช่ไหม
โอเค อันนี้ไม่ไม่ต่อนะครับ กดใหม่ โอ้โห มันยากมากเลย ไงดี ไงดี
มากแล้วนะยายกา
<laughs> เลือกไม่ถูก โอ้ย
ยังจะมาพูดแบบนี้อีก
มันยากซะเหลือเกิน โอเค ได้ละ
ไม่ใช่ลูกเธอ ไม่ใช่ลูก
อันนี้ก็ยังไงอะ
ความยุติธรรมทั้งนั้นแหละค่ะ
สามเลขสอง โอ้ย เลขสองไม่มี
ก็เพราะว่ารู้
อะไรวะ
ว่าหลานขวัญนิสัยยังไง และยายลิส นิสัยยังไง
โอเค
เธอพูดอย่างเงี้ยหมายความ
ไปแล้วครับ
เอาละ
อืม
พอแล้วแม่ผอง
อันนี้ต่อไป
ยายขวัญ
โอเค ดูแถวนี้ดิ ดูแถวนี้สิครับ มันยาวเป็นตะพืชเลย แถวอื่นสั้นกระเจียวเลย
ไหนบอกมาสิ
โอ้ย
ว่าทำไมถึงต้องไป
มันเริ่มมั่วแล้ว เอาใหม่ <laughs> เริ่มมั่วแล้ว อ้าว เอาใหม่อ้าว อย่าสับสน อย่าสับสนอ๋อ อ๋อ อ๋ออาจจะเชียอะไรไง อ๋อ ตรงนี้เหรอ ไอ้ตรงนี้ก็เสียบดิ เสียบ เอ้ย ไม่ให้คนละเสียบนะครับ คนละเสียบ คนละเสียบ อย่าทะลึ่ง อย่าทะลึ่ง เดี๋ยวต่อยหน้าหัก โอ้ย คิง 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 เออเออ ทำไมมันชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถามพี่ต่อยดีกว่าป้าเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ก็คุณนี่นะสิป้าอยู่ๆก็เข้ามาพังแปลงผักของคุณขวัญ พอคุณขวัญเข้าไปห้ามนะก็โดนเล่นงาน ดีนะได้พึ่งเข้าไปช่วย แต่พอไอ้พึ่งเข้าไปช่วยนะโดนตบเข้ามาด้วย
คุณพระ ถึงกับตบกันเชียวเหรอ
ใช่นะสิ
สงสารก็แต่คุณขวัญนะป้าโดนคุณฤทธิ์แกล้งยังไม่พอยังเป็นของ
โอ้ย เอ้ยทำไมมันยากขนาดนี้
ทำอะไรขนาดนั้นเชียวเหรอ แต่ถ้าไม่ไปบอกคุณหญิงนะทีหลังคุณขวัญโดนเล่นงานหนักกว่านี้แน่
มันยากมากเลยครับ มันยากมากเลยครับ มันยากมาก
สงสารคุณขวัญจริงๆเลย
โอ้ โอ้ยคิดไม่ออก
ป้า ช่วยกันเก็บแล้ว
อ่ะ อ่ะ กดเล่นแล้วกูอ่ะ
กลับกันแล้ว
กดเล่นแล้วมึง อ่ะ อ้าว กูกดเล่นแล้วมึงอ้าวเต็ม
ยายขวัญ
โอ้ย
รีบเล่าให้คุณหญิงยายฟัง
เป็นกรรม เอาไหม
ขวัญกับพี่พึ่งกำลังออกไปช่วยแปลงผักก็เลยเก็บ
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนเดิมตลอดเลยอะ
มาทำราดหน้าให้คุณหญิงยายค่ะ แต่พอพวกเราออกไป ขวัญก็เห็นคุณลิสกำลัง กำลังเหยียบย่ำแปลงผักอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ พอคุณขวัญเข้าไปห้าม คุณฤทธิ์ก็ไม่ยอมด่าว่าคุณขวัญยกใหญ่ เท่านั้นไม่พอนะคะ คุณฤทธิ์ยังตบหน้าพึ่งอีกด้วยอ่ะ แถมยังสั่งให้น้อยทำร้ายพึ่งอีก
โอเค
พึ่งทนไม่ไหวพึ่งเลยต้องสู้
เฮ้ย มันยากเหลือเกิน
ไม่จริงนะคะคุณหญิงยาย
โอเค กดเล่นละกดเล่นกดเล่น
ขวัญกำลังพูดโกหกค่ะ คุณหญิงยายอย่าไปเชื่อมันนะคะ
กดเล่น
แต่ยาย
กดเล่น โอเค
เมื่อยายออกไปเห็นแปลงผัก
เฮ้ย
หายยับเยินขนาดนั้น
ก็นะครับผมสำหรับเกมนี้
ถ้ามันไม่ใช่ฝีมือของเธอแล้วจะเป็นฝีมือของใครให้ยายเล็ก
ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคะแนนยิ่งใหญ่นี้
ยายขวัญก็อุตส่าห์ตั้งใจปลูกผักหวังจะให้ยายได้กินของดี
นะครับผม นี่ห้าร้อยคะแนน เป็นไง
แต่เธอกลับไปทำลายเสียหาย
โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
เธอทำเพื่ออะไร
สวัสดีครับ
เธอเอง ใช่ไหม
บ๊ายบาย